วันนี้มากินโมโม่ มีเนื้อข้าวใหม่กับเนื้อวากิว แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากน้ำซุปคือ นี่
น้ำมัน
นี่ น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์น้ำมันกัน
น้ำมันลอยแล้วไม่เหรอ อืม
อืม น้ำมัน
อุ้ย สงสารเขาอ่ะ
ทุกคนลองดูดิ ถ้าเกิดกินเข้าไปอะไรจะเกิดขึ้น เนี่ย มันทั้งนั้นเลย ถ้าเรากินน้ำซุปไง อันนี้เราไม่ได้กินน้ำซุป ดูดิ ดูดิ ใช่
ก็จะ
เพราะฉะนั้นเวลากินอะไรที่เป็นชาบูอ่ะ เราก็อย่าไปกินน้ำมันนะครับ ให้กินแค่เนื้อจุ่มๆพอ น้ำไม่ต้องไปซด น่ากลัวมากจริงๆ